ดีค่ะหนูชื่อน้องซีซี
วันนี้จะพามาทำอะไรครับ
พูดนะพูดวันนี้จะพามาทำอะไรคะ
ไหนพาไปดูสิของเล่นหนูอยู่ไหนบ้าง ไหนพาทำหน่อยพาทำหน่อยเร็วๆ ไปพาไปดูปลาหน่อยเร็ว ตามมานะครับบอกสิ
ตามมานะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยติดตามน้องสีด้วยนะคะ
วันนี้น้องซีซีมาทำอะไรครับ
ไปดูปลา ไป
หันมาที่
สวัสดีค่ะ
ไหนปลาอะไร
ปลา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 เราเห็นไหมล่ะ ชี้หนูทำแล้ว
หันมาเร็ว ฝากติดตามหนูด้วย
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ